สวัสดีครับ วันนี้นะฮะช่วงเดินทางกลับจากจังหวัดพิษณุโลกหรือจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เราได้ผ่านจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศแล้วก็เอาไร่สตรอเบอรี่ของไร่ดีไลท์นะฮะมาฝากพี่น้องชาวพุทธชาวไทยนะครับ ช่วงนี้ก็หลังประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ เป็นไร่ที่ใหญ่มากนะครับ เอ่อ บางต้นก็ออกดอกประมาณหลังวันที่ ยี่สิบ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ อ่านี่ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ฮะ ดอกสตรอเบอรี่นะครับ ไร่สตรอเบอรี่ดีไลท์ อยู่จังหวัดเลยนะครับ เนี่ยฮะ ทางเจ้าของสวนเขาก็ได้ปลูกดอกไม้สวยงามนะฮะ อ่า สวนก็มีดอก ดอกไม้บางดอกนะฮะ ที่แซมขึ้นมาจากต้นสตรอเบอรี่ เป็นต้นราคา ราคา เอ่อ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนี่ ดูดอกครับ ดอกเขาจะเป็นดอกสีขาว แต่เมื่อผลออกมาแล้วจะเป็นสีแดงนะฮะ แดงชมพู เป็นดอกที่สวยครับ เอ่อ อันนี้อยู่ถนน ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นถนนอะไรนะฮะ นี่ฮะ เป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ สวยมากนะฮะ จะเป็นพืชเมืองหนาวนะครับ นะฮะ ดูดอกครับ พืชเมืองหนาว เป็นไร่ที่ใหญ่ทีเดียวครับ เอ่อ เจ้าของไร่เขาบอกว่าประมาณวันที่ ยี่สิบ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณก็หลายสิบวันทีเดียวฮะ ช่วงนี้พอพอทีวี <laughs> เดินทางไปแต่ละที่แต่ละจุดเราจะมีบรรยากาศความสวยงามธรรมชาติ ให้พี่น้องชาวไทยได้ชมนะครับ บางครั้งเราต้องผ่อนคลายให้กับสัง เอ่อ ให้กับปัญหาบ้านเมืองของเราครับ นี่สวยมากครับ เจ้าของไร่ก็เป็นเด็กหนุ่มสาว มีลูกเล็กๆสองคน ได้ผู้หญิงคนผู้ชายคน เนี่ยฮะ
โอ้ยเจ้าขายดีอะไรเจ้าโฆษณาขายให้ยังดีเด้อ
ครับ
ผมมาแล้วครับ บ้านยังไงบ้านยังเกิน
บ้านอะไรครับ
บ้านกบโพครับผม
ฮะ
กบโพครับ
ปกโพ
ครับกบโพภูเรือครับผม
อ่าอยู่ภูเรือใช่ไหมครับถนนนี้ถนนอะไรครับ
ถนนอ่า
เอ่อสระบุรีอะไร
เมืองเลยสระบุรีค่ะ
อ่าถนนนี้เป็นถนนเมืองเลยสระบุรีนะครับ อ่าใครเห็น YouTube นี้ก็ ผ่านมาแวะได้นะครับไร่
ไกลไปภูเรือเมืองเลย
ดีไลท์อ่าภูเรือเมืองเลยนะครับ นี่ฮะเจ้าของร้านนะครับนี่เบอร์โทรนะครับ อ่าสามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม
โทรสั่งได้เลย
ครับโทรสั่งได้เลยตามเบอร์ที่ผมโชว์เมื่อกี้
ล่วงหน้าล่วงหน้าสั่งล่วงหน้า
ครับ
เรากี่โลเอากี่ตัน
ครับ
อีกยี่สิบกว่าวันออก
ครับประมาณอีกยี่สิบกว่าวันนะครับก็ได้ผลผลิตเก็บได้เลยครับ ไร่ดีไลท์นะฮะ
ใหญ่ทันมาเนาะวันนี้ลูกค้ามาหลาย
ครับ ครับผมเก็บภาพให้ดู อ่ะ ครับพี่น้องคนไหนเบื่อกรุงเทพนะครับมาทำไร่สตรอเบอรี่ขาย เชิญนะครับผม จ้าเอ๋ พ่อหนุ่มน้อย ครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ ขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ พอพอที